การฟื้นตัวคงจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันนี้ ประเด็นหลักๆที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดเลยก็คือทางอเมริกาที่ทางสภาคองเกรสเนี่ยได้ผ่านร่าง ตัว งบประมาณที่จะผลักดันเศรษฐกิจตัว 1.9 ล้านล้านเหรียญเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยวันนี้เราก็ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ละนะฮะว่าจะมีการขับดันมีการผลักดันให้เกิดการฟื้นตัวมีเงินช่วยเหลือเข้ามาประคับประคองให้การฟื้นตัวเนี่ยมันเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวถึงได้เห็นว่าบอนด์ยิลด์เนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นถึงได้เห็นว่ามีคำถามเข้ามาละว่าธนาคารกลางจะเริ่มลดมาตรการ QE นะครับลดสภาพคล่องออกจากตลาดผันสภาพคล่องออกจากตลาดไปหรือไม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ยังคิดว่าไม่น่าจะรีบนะฮะ ข้อมูลที่ออกมาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของทางยุโรปเนี่ย ยังไม่ชัดเท่ากับของอเมริกานะครับ ในสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาสัญญาณจากทางธนาคารกลางของยุโรปก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็ยังมีคำถามกันอยู่ในเรื่องเดียวกันกับที่ถามกับทางธนาคารกลางของสหรัฐนี่แหละนะฮะว่าจะ ผันสภาพคล่องออกจากตลาดหรือไม่นะครับก็ยังคิดว่าไม่นะครับแต่ว่า ภาพตอนนี้ถ้าให้ดูทั่วโลกเนี่ยก็จะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยเราเริ่มจะไม่ค่อยกังวลละเริ่มจะเห็น แนวโน้มเห็นมาตรการนะครับการผลักดันการฟื้นตัวออกมาชัดเจนในเอเชียเองจริงๆไม่ค่อยน่ากังวลเพราะว่าประเทศหลักในเอเชียคือจีนกับอินเดียเนี่ยจีนนี่เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในปีนี้จะเห็นการเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเขาออกจาก โควิดนะครับผ่านพ้นจากโควิดมาก่อนประเทศอื่นแล้วก็ยังสามารถจะประคับประคองไม่ให้มีการติดเชื้อรอบ2รอบ3อย่างรุนแรงได้นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของทางการจีนเนี่ยเรื่องมาตรการต่างๆที่เขาออกมาก็ยังผลักดันไป ทางที่ สนับสนุนเรื่องการเติบโตอยู่เพราะฉะนั้นถ้าดูในเชิงของการเปรียบเทียบนะครับ3ภูมิภาคเนี่ยวันนี้เราคิดว่าเอเชียน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆในเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็อาจจะตามมาด้วยทางอเมริกาแล้วก็ยุโรปครับ ภาพรวมๆนะครับถ้าจะให้แนะนำนะครับอย่างแรกเลยคือ global equity นะครับทรัพย์สินเสี่ยงในปีนี้นะครับยังเป็นทรัพย์สินที่น่าลงทุนนะครับ มีความกังวลเรื่อง bond yield จะเด้งขึ้นมาไหมนะครับมีความกังวลอยู่บ้างถ้า ระบบเศรษฐกิจฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยน่าจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นแต่เราคิดว่าในช่วงปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ยยังเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะเห็นเศรษฐกิจเติบโตนะครับได้พร้อมๆกับเงินเฟ้อที่ค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่าลืมนะครับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันหมายถึงราคาขายสินค้าดีขึ้นหมายถึง earning หมายถึงกำไรที่จะกลับมาหาผู้ประกอบการสูงขึ้นหมายถึง demand หมายถึงความต้องการในการใช้ผลิตภัณฑ์มีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเงินเฟ้อขึ้นขึ้นดอกเบี้ยบางทีหุ้นตก เหมือนอย่างที่2สัปดาห์ที่ผ่านมาพอมีข่าวกระแสบอกว่า เงินเฟ้อจะขึ้นนะธนาคารกลางจะขึ้นดอกเบี้ยอาจจะแค่นั้นเองหุ้นตกละแต่ถามว่าตกทำไมครับ ถ้าตรงนั้นเป็นสัญญาณที่บอกว่า earning จะดีเป็นสัญญาณที่บอกเศรษฐกิจจะดีเป็นสัญญาณที่บอกว่าทุกคนจะขายของได้มากขึ้นกำไรจะดีขึ้นหุ้นไม่น่าจะตกมันจะตกก็ต่อเมื่อเราต้องขึ้นดอกเบี้ยไปแรงๆมากๆเลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันร้อนแรงเกินขีดจำกัดไปละแล้วพอขึ้นไปแรงๆปุ๊บถัดไปอีก2หรือ3ไตรมาส เศรษฐกิจจะชะลอตัว ถ้าชะลอตัวกลับลงมา earning จะลงกำไรจะลดยอดขายอาจจะลดลงบ้างตรงนั้นถึงจะน่ากังวลแต่ตอนนี้มันถ้าดูในช่วงของ business cycle เนี่ยนะครับวัฏจักรของวงจรของธุรกิจเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นช่วงแค่เพิ่งเริ่มฟื้นนะครับแต่พอเพิ่งเริ่มฟื้นเนี่ยแน่นอนธนาคารกลางถ้าเขามีความระมัดระวังถ้าปัจจัยต่างๆมันบ่งชี้ว่าต้องระมัดระวังเขาก็จะค่อยๆชะลอแรงกระตุ้นให้มันโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพราะวันนี้สภาพคล่องที่อยู่ในตลาดเนี่ยมันเป็นยากระตุ้น นะครับยากระตุ้นเนี่ยให้แรงมากก็ไม่ดี ถ้านักกีฬาแข็งแรงนะครับหรือถ้าคนไข้แข็งแรงแล้วเนี่ยมันควรจะปล่อยให้คนไข้ฟื้นตัวเองนะครับปล่อยให้เติบโตเองนะครับมากกว่าที่จะไปฉีดยาอัดยากระตุ้นตลอดวันนี้ สภาพการวันนี้เหมือนกับว่ายากระตุ้นกำลังจะค่อยๆอาจจะนะฮะในไตรมาส2ไตรมาสข้างหน้าอาจจะค่อยถูกถอนออกไปแต่เวลาจะดูว่าเราจะซื้อหุ้นหรือไม่ซื้อหุ้นเนี่ยต้องมาดูที่ตัวเศรษฐกิจถ้าถอนยากระตุ้นออกและเศรษฐกิจยังโตได้ดียังแข็งแรงและแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำไมถึงไม่อยากจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ในส่วนของ สินทรัพย์ทางเลือกเช่น property นะครับเช่น REIT นะครับกองทุนที่ลงทุนใน property นะครับควรจะถือบ้างทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้น่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นพร้อมๆกับเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวในขณะเดียวกันทรัพย์สินกลุ่มนี้ก็ยังให้ผลตอบแทนให้ yield ให้ปันผลที่ดีมากๆ 5% 6% บ้างนะครับวันนี้คนอาจจะกังวลว่า ไม่มีคนเข้ามาพักในโรงแรมเลยนะครับแต่เป็นเพราะว่าโควิดหลังจากเราได้วัคซีนก็เชื่อว่าการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวกลับมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีคนไปเดินห้างเลย เราเชื่อว่าหลังจากโควิดผ่านพ้นไปมีวัคซีนแล้ว กิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะกลับมาดีขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าลงทุน ถ้าให้จัดพอร์ต AssetAllocation วันนี้ก็ยังคิดว่า ทรัพย์สินเสี่ยงเช่นหุ้นนะฮะเช่นหุ้น ทั่วโลกนะครับควรจะมีพอร์ตอยู่บ้าง เราแนะนำเป็น global equity ก็คือเป็นหุ้นที่กระจายความเสี่ยงไปทั่วโลก เสร็จแล้วรองลงมาจะเป็นหุ้นที่อยู่ในเอเชีย นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น อีก sector หนึ่งคือเทคโนโลยี วันนี้เป็นสิ่งที่ ควรจะให้ความสนใจมากๆ โควิดทำให้เราเห็นอะไรครับ โควิดทำให้เราเห็นว่าเราไม่ต้องเดินไปสาขาธนาคารเลย 3-4 เดือน เราก็อยู่ได้เนาะ นะฮะตอนช่วง peak ๆที่ไม่ให้ออกจากบ้านกันเลย 3-4 เดือนไม่ต้องไปสาขาเลย คุณทำธุรกรรมทางการเงินได้ไหม ได้ครบถ้วนหมดทุกอย่างเลย 3-4 เดือนที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย คุณประชุมทำงานได้ไหม ได้ผ่านซูมผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย และถูกเร่งรัดให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยโควิด เรื่องของ genomic เรื่องของวัคซีน วันนี้ที่เอาเทคโนโลยีทางด้านการตัดต่อพันธุกรรมมาสร้างวัคซีนนะครับถูกเร่งให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ถูกทุ่ม งบประมาณมหาศาลลงไปผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก แล้วตรงเนี้ยมันจะส่งผลให้สามารถจะนำไปรักษาโรคอย่างอื่นได้ เช่นโรคมะเร็ง เช่นโรคอะไรที่สมัยก่อนเป็นแล้วโทษนะฮะ เป็นแล้วต้องเสียชีวิต เป็นแล้วโอกาสรอดยาก วันนี้สามารถจะเอาเทคโนโลยีพวกนี้เข้าไปช่วย ทำให้หายได้ ป้องกันไม่ให้เป็นก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่อยากจะวางไว้ในกลุ่มของ AssetAllocation วันนี้ถ้าดูแล้วมี global equity ที่ diversify หน่อย มี Asia equity ที่จะ ผูกพันกับการฟื้นตัวในภูมิภาคนี้ที่รวดเร็วกว่า แล้วควรจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ลงไปประกอบด้วย แล้วหลังจากนั้นทรัพย์สินที่เสี่ยงน้อยหน่อยก็อาจจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็น Money Market เพื่อสภาพคล่องทั่วๆไป อันนี้คือการจัดพอร์ตที่เราพยายามจะแนะนำอยู่ในช่วงนี้นะครับ อาจจะสังเกตว่าผมไม่ได้พูดถึงหุ้นไทย เท่าไหร่นัก ไม่ได้พูดถึงทรัพย์สินในประเทศไทยเท่าไหร่นักนะครับ ก็วันนี้จริงๆในมุมมองของเรา ถ้าเราดูความน่าสนใจ เราคิดว่าหุ้นไทยน่าสนใจนะครับ หุ้นใหญ่ๆ sector ใหญ่ๆ ในตลาดไทย เช่นธนาคารพาณิชย์ วันนี้เทรดอยู่ที่ 0.5 เท่า price to book น่าสนใจมาก ถูกมากนะครับ น่าจะเป็นหุ้นที่กลุ่ม พวก value investor นะฮะ คนที่สนใจทางด้าน value ลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นคุณค่า น่าจะ มีบ้างนะครับ แต่ถ้ามองการเติบโตแล้ว เราคิดว่ามีความท้าทายอยู่กับหลาย ๆ sector ในประเทศเรา sector ใหญ่ ๆ อย่างเช่นธนาคารมีความท้าทายมากนะครับ เรื่องของ disruption นะครับตัวอย่างที่ยกเมื่อครู่ว่าเทคโนโลยีมาทำให้ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปสาขาอีกต่อไป ต้นทุนในเรื่องของสาขาที่ยังมีอยู่ทุกวันนี้จะทำอย่างไรนะครับยังเป็นความท้าทายของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ แต่แน่นอน valuation ตอนนี้ถูกมากๆ แล้วก็ sector อื่นๆในบ้านเราก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นไทยน่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับแต่ผมไม่ได้พูดถึงมากนัก เพราะเชื่อว่าผู้ฟังของเรา ผู้ลงทุนในประเทศไทยมี exposure มีการลงทุนในประเทศเรามากพออยู่แล้ว วันนี้ ทำไมเราไม่ไขว่คว้าหาโอกาสที่จะไปลงทุนต่างประเทศทำไมเราไม่เปิดมุมมองการลงทุนไปในตลาดโลกนะฮะ ในอดีตเราไม่ทำเพราะอะไร เราไม่ทำเพราะว่าเราไม่มี ข้อมูล เราไม่ทำเพราะว่ากว่าจะรู้ข้อมูลจากต่างประเทศ ฟังข่าวมาว่าไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเกิดขึ้น รัฐบาลกลางนะครับธนาคารกลางกระทรวงการคลังประเทศนั้นประเทศนี้ตัดสินใจทำอะไร เราก็ยังงงๆ ไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไร แต่ทุกวันนี้ เรามีข่าวสารข้อมูล มีคนที่มาวิเคราะห์ให้เราฟังทุกเช้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็น เช้ามาเรารู้รายละเอียดหมดทุกอย่าง เราทราบหมดว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับเรื่องการลงทุนของเราบ้าง วันนี้ด้วยความรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ด้วยคุณภาพของสื่อด้วยคุณภาพของการสื่อสารแบบนี้ทำไมเราถึงจะจำกัดตัวอยู่แต่การลงทุนในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นพอร์ตที่อยากจะแนะนำวันนี้จะเน้นไปในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่